คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาพบกับต้อมกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะต้อมมีแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษามาฝากนะคะเพื่อนๆมาดูผลของวันที่สิบหกกันก่อนนะคะพิเศษนะคะเพื่อนๆออก ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็ เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็ปกตินะคะ เจ็ดแปดเก้าแล้วก็สี่สองส่วน วี ไอ พี ค่ะ สอง สอง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สองนะคะเพื่อนๆพิเศษศูนย์เจ็ดนะคะเลขอยู่ในตารางนะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะให้เนาะ ไม่เข้านะคะ แล้วก็เก้าศูนย์ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆปกตินะคะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆสี่สอง สี่สองก็ไม่เข้านะคะหลุดทั้งพิเศษแล้วก็ปกติเลยนะคะแล้วก็ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆสองเจ็ด ก็ไม่เข้านะคะ หนึ่งสองนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะเข้าหนึ่งสองเนาะ ฮานอยนะคะสูตรหนึ่งเนาะวันที่สิบหกเข้าแค่เลขรูดนะคะก็คือเลขหนึ่งสองนะคะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อของวันที่ สิบเจ็ดนะคะเลขในตารางนะคะมีเลขแปด เจ็ด ห้า สอง สี่ หนึ่ง หกนะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเลขเด่นคือเลขสองกับเลขสี่นะคะ เลขสองก็จะมี สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สองแปดเลขสี่มีสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้านะคะ มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆหนึ่งแปดนะคะ หกหนึ่ง หกแปดตัวสุดท้ายก็คือแปดเจ็ดนะคะท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเป็นฮานอยสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้เนาะ สูตรหนึ่งรวมสามนอยนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลขสองรูดเลขสี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะ ต้อมขออวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของต้อมทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เมื่อวานนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่ถูกสองตัวบนนะคะเจ็ดแปดเนาะต้อมให้ที่ เจ็ดแปดเนาะท่านไหนที่ถูกนะคะแปดเจ็ดต้อมดีใจด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆคะเลขเด่น ประจำวันและเลขกำลังวันที่ต้อมให้ที่เป็นการทวนนะคะที่ต้อมลงคลิปไปแล้วเนาะ เลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆเข้าห้าหกตรงๆเลยนะคะท่านไหนที่ดูแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ซื้อตามนะคะต้อมดีใจด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย